ไส้อักเสบค่ะ
ฮะ
มันคลืดคลาดเหรอคะคลืดคลาด
โอเค ได้ได้เราพูดถึงเชิญเอ้ยกะโลกเดี๋ยวเดี๋ยวปิว
หนักเลย ทำไมคุณลูกค้าไม่ให้เราไปไลฟ์ที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ อ่ะ แต่ครั้งที่แล้วคุณลูกค้ามาขายดีมาก
อ่า
มากมาก
คุณลูกค้าเล่าหน่อย
ตัวนั้นจะเป็นสเปรย์รักแร้แต่ว่าวันนี้เรามาขึ้นมาข้างบนนิดนึง
จ้ะ
ตรงไหนคะ
เป็น
เป็นเส้นผมค่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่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 
คือ คือ
here here is here
คือ
here here
เอาราคาก่อนราคา
ค่ะราคาปกติเนี่ยราคาอยู่ประมาณ สามร้อยกว่าบาท
จ้ะ
เกือบเกือบจะไปปลายละแต่ว่าวันนี้
อีหนู
ลาทิชาจัดโปรเต็มที่มากๆ วันนี้ให้เราที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โห
คือไม่เคยจัดราคานี้มาเลยสักครั้งเดียววันรอบนี้
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะ
ได้ร้อยหกสิบเก้าบาท มีคูปองได้
อุ้ย
ฮะ
ร้อยหกเก้าค่ะ
ละทิชาค่ะพ่อละ
ว้า
นี
ว
ละทิ
่
ลาทิชาค่ะ
ชา
อันนี้เราใช้ยังไงคะเป็นเซรั่มเหรอ
สุดยอด บีบไหมบีบ
ตัวนี้เนี่ยค่ะ
หนึ่งหกเก้า
กดเป็นเซรั่มเลยนะคะ ออกมาคือเหมือนเอาอย่างนี้ค่ะเหมือนคล้ายๆ เราเอารวบรวมวิตามินบำรุงผมเนี่ยนะคะเป็นเหมือนทรีทเมนต์เลย หยดเดียวเนี่ยสามารถทาบริเวณที่เรามีปัญหาได้เลย
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ปัญหานั้นก็คือกลิ่นเหรอคะอ๋อแตก
เส้นผมแตกปลาย
กินชื่อ
ปลาย
กลิ่นอีกแล้วนะคะพี่พี่อ้นต้องโยงไปที่กลิ่นตลอดเลยนะ
ผม ผมผม
เอาไม่ใช่เหมือนอ้นนึกว่าอ้นนึกว่าทำให้ผมหอมไม่ใช่เหรอ
เพราะว่ารอบนี้คือคือรอบนี้เรามา
เฮ้ย
double แล้วเราได้ผมหอมด้วย
อ๋อแต่ช่วย
เป็นของแถม
อ๋อ
แตก
เดี๋ยว
ด
ปลาย
เดี๋ยวก็มีเรื่อง
ี
เอ่อวันนั้นเกิดขึ้นเราพูดถึงเรื่องกริมนะ
เออ
ไอ้หนูอย่าย้อนสิคะไอ้หนูธัญญานี่แน่
กินอะไรนะ
หนูยังฮะ
กิน
กลิ่นผมเหมาะมันเหม็น
กินกินลังกินลัง
หึ
โอ้กลิ่นอะไรนี่นะ
พ่อแม่ กลิ่นไร อ๋อช่วยเรื่องอะไรบ้างคะคุณคุณลทิชาคะสินค้า
บำรุงหลักๆ อันนี้เรามาแทนเจ้าของแบรนด์นะคะ
อาลาทิชา
วันนี้ อาร์ แอนด์ ดี มาช่วยไลฟ์เหมือนเดิม
อาร์ แอนด์ดี
ค่ะมาคือคือหลักๆเลยค่ะ
ช่วยอะไรบ้าง หนูกบเขียว
จะบอกว่าจริงๆแล้วแบรนด์เนี้ย
จ้ะ
เขาวิจัยมานานเหมือนกันประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาค่อนข้างแบบซีเรียสทุกตรงเหมือนกัน
อ่า
ถูกตรง
เรื่องของวิตามินบำรุงบำรุงได้จริงไหมผมจะแบบฟื้นฟูได้เร็วไหมซึ่งอันนี้ฟื้นฟูได้เร่งด่วนเลย
มาอีกแล้ว
ทีนี้เราต้อง
ค่ะ
อ่าฮะ
หนังหัวไหมคะ
จริงๆโดนหนังหัวได้เพราะว่ามันมันมันเป็นแบบ natural มากๆนะคะแล้วก็แต่ละตัวที่เป็น oil เนี่ยเป็น oil ที่เป็นชนิดที่ว่าเราคัดสรรมาอย่างดีในเรื่องของความพรีเมียมไม่ว่าจะเป็น argan oil
มันก็เหมือนเซรั่ม บำรุงผมถูกไหมคุณ อาร์แอนด์ดี
ลักษณะเหมือนกันค่ะแต่เรา
เนาะ
encap ห่อหุ้มเคราตินเอาไว้
เฮ้ย
ค่ะ
เอ็นแคปไว้
เนื่องจากว่าการ encap
นั่นนั่นนั่น
อ๋อพ่อพ่อ
อ่าคุณคุณแม่
เฮ้ยเฮ้ย
หนักแล้วหนักแล้ว
เอา
คุณแม่โชว์แล้วค่ะ
อะไร
อ๋อ
คุณแม่กำลังผ่อนคลายความตึงเครียดคือ
อีนี่ทำไม
อย่างนี้นะคะ
อืม
เป็นการ relax
ผีสางเขียว
อืม
แม่แม่มีมีมีผู้ชายคนหนึ่งก็พูดว่าอีนี่มันอีสานเขียว
แปลว่าอะไรอ่ะ
คือสามเขียวมาทำไมอีสานเขียวพ่อพูดหนูไม่ได้บิ้วนะแต่พ่อพูดอย่างนี้
เฮ้ยแต่ตอน
พ่อพ่อพ่อ พ่อทำไมไม่ห้ามหน่อยนะอีนี่แอน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพอพอพี่ย่าลองเสร็จปุ๊บ
อยากให้เจอกัน
ลองให้พี่เป๊ก
เสร็จปุ๊บเป็นไงคะ
เฮ้ยหอมนะหอมหอมหอม
ดมดูค่ะใช่ค่ะหอมมากอ่ะพี่อ่ะพี่
ไม่แต่กลิ่นดีมากคุณ
ไม่ไม่พี่ดมมือที่มือแล้ว
อ่ะพี่
เฮ้ยแอนหอมดม
เดี๋ยวมันเสยหูจมูกเอาไม่เป็นไร
อ้าวดมดมดม
เออดีเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกำลังดมแล้วมันเสยเอา
คนเชียร์
ไม่เสยไม่เสยอ่ะพ่อดมหน่อยพ่อดมอ่ะพ่อดม
วิ
เฮ้ย เห็นไหมเขาลงเอยกันด้วยดีแล้วก็พยายามตกเขียวอลิสเจี๊ยบ เนมชมพูโอ๊ย
แค่นี้แหละทุกคนก็
ไอเราไอเราก็ชื่นใจนะพี่นะ
ก็แกก็มาวันชื่นใจนี่นะใช่ไหมล่ะ
ดม
หอมมากค่ะเดี๋ยวพี่ดราม่าหนูอีก
แกไม่มาวันที่เขาแตกแยกล่ะ อีแอน
เอาเหรอ
พี่ไป
เอ้ย
เอาเหรอ
บอกดมดม
คุณแอน ร้อยเก้าเก้าคุณแอนดีไม่
เฮ้ยอันนี้
ร้อยเก้าเก้า
ไม่ตกใจเนาะ
ค่ะ
มีใครได้ราคาดีกว่านี้ไหมครับขิงมาหน่อย
ร้อยหกเก้าไงร้อยหกเก้า
อ๋อเก้าเก้าเอา
โอ้โหมีคนได้ร้อยหก
เออ
ร้อยหกเก้าแล้ว
สิบเก้าด้วย
โอ้โห
คือจะบอกว่า
เข้าใจป้า
ทุกทุกท่านค่ะลูกค้าทุกท่านวันนี้โปรเนี้ยจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ
เฮ้ยหอม
มันมันไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็
ไม่เคย
ต้องบอกถึงคุณค่าของตัวของสินค้าก่อนว่าการพัฒนาของเขาเนี่ยคือแอม
ใช่
อืม
เป็นคนแอมเป็นคนพัฒนาเองแอมรู้ว่าความยากยากง่ายมันเป็นยังไง
ไม่แล้วถ้าผมแล้วถ้าผมมันน่ะ
ค่ะคนมันก็จะทำให้ไม่ไม่ผมมัน
เออถ้าผมมันอยู่แล้วอ่ะ ถามจริง
นี่เหรอครับ
ถูกต้องค่ะเพราะ oil เขาเบามากคือแอมเลือก essential oil แต่ละตัวเลือกตัว oil ชนิดต่างๆเนี่ยบางเบาหมดเลย
ครับ เออเจ๋ง
เป็นไงผมแห้งทำให้ผมมันผมมันทำอะไรไม่ให้ผมมัน
คือคือผมมันไม่ได้บอกว่า
เออ
ทามือยังมันเนี่ย
ทำให้ทำทำให้มัน
มันจะไม่มันแผลบ
อ๋อ
ใช่เพราะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยพอทาไป
ปกติ oil เนี่ยค่ะ
มันจะซึมไปใช่ไหม
แล้วอ่ะ
ถูกต้องค่ะเวลา
เนี่ยมันจะซึมซึมเงี้ย
oil เนี่ยมันใส่ลงบนผมเนี่ยมันจะรู้สึกเหนอะหนะใช่ไหมคะ
แต่กลิ่นนี่สิ
หอมละมุน
ใช่
อืม
แน่นอนเพราะว่า
แล้วถ้าผมฟูแบบพี่เอได้ไหมคะเนี่ยพี่เอถ้าผมฟูอยู่แล้วได้ไหม
ได้ค่ะ
ไอ้สัตว์
แล้วที่สำคัญพี่พี่อ้นบางคนนะแบบทำสีผมมาหนักมากเจอปัญหาเรื่องของเปาะผมนี่คือแตกปลายแบบหนักมากอันนี้เป็นเหมือนทรีทเมนต์ตัวหนึ่งเลยเราสามารถกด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 แล้วมาบำรุงที่เส้นผม
อ่าที่สำคัญ โอ้ จ้ะ อ๋อเป็นทรีทเมนต์ ไม่ต้องกลัวนะ
ใช้ง่ายใช้ได้ทุกเวลาสามสิบมิลลิลิตรเอาขึ้นเครื่องได้ด้วย
โอ้โหอันนี้บอกได้เลยขึ้นเครื่องได้สบายและที่สำคัญนะคะใช้ได้นานมากทีเนี้ยราคา
สบาย เออ
คุณจอยสั่งแล้ว
ปกติเนี่ยสามร้อยกว่าบาทเราไม่ต้องจ่ายวันนี้แต่ว่าวันนี้เจ้าของแบรนด์เขาใจป้ำมากบอกว่าวันนี้ไอดีมาไลฟ์สดให้แอมมาไลฟ์ให้แล้วหนูให้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
พี่แอม แล้วทำไมเจ้าของแบรนด์ไม่มา
คืออย่างนี้ค่ะเจ้าของแบรนด์น่ะ
เล่นตัว
อืม
เขาเป็นคนที่พัฒนาสูตรแบบเหมือนกับตั้งใจมากวันนี้เขาไปหาสารสกัดบางตัวที่อ่างทอง
จ้ะ อ๋อเขาไปออกตามหาไปตามตามเส้นทาง
อ๋อ
พอเขากำลังจะทำ develop เกี่ยวกับแชมพูอยู่
ทางธรรมชาติ
อ๋อ
อะค่ะก็เลยบอกให้
develop
นางไปดูในเรื่องของแบบอ่าดูซิว่าสารสกัดอะไรมีแต่ละ
local local อ่า
จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำอะไรกับกับเอ่อมีอะไรที่ไปซื้อชาวบ้านได้บ้างไหมอะไรอย่าง
ครับ
ใช่
นี้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าผมจะมันย่องนะคะ
ใช่แล้วที่สำคัญนะคะ
อืม ตอน ครับ
จะบอกเลยว่ารีวิวเยอะมาก
อือฮึ
จริง
คนที่ใช้แล้วเนี่ยค่ะบอกว่าผมหอมมากค่ะเส้นผมเนี่ยแตกปลายนี่คือแบบ
อุ้ย อ๋อมันจะไม่ได้ว่าออย
แบบเร็วมากเพราะว่าเคราตินเป็นเคราตินที่พิเศษมากๆเพราะว่าเราห่อหุ้ม encapsulation เอาไว้
แสก
การห่อหุ้ม
อ่า
ทาแสก
ไว้เนี่ยสารสำคัญก็จะใช้ประโยชน์ได้ถึงสุดขีด
เฮ้ย
ตี
แล้ววันนั้น
เลยคือแบบ
แสก
พี่บอกพี่พีที่นี่ยัง
ค่ะบอกแล้วค่ะ
อืม
ทำสีบ่อยมากใช้ตัวนี้แล้วผม
อ่ะตอนนี้นะครับเอ่อราคาอยู่ที่หนึ่งหกเก้านะครับเพราะว่ามีมีมีคูปองจาก
ไม่หายแน่
TikTok นะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่
TikTok
โอ้ยขอบคุณ
สุด
าใส่
มากเลย
ยอดสุด
ได้เนี่ยดูสิเธอ
สำหรับ คือคนที่ได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนี้
ยอด
ก็ดีใจด้วยเนาะ
แบบ จะบอกต้องดีใจด้วยมากๆเพราะว่าหนึ่งขวดวันนี้ค่ะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
ใส่ใส่
อ่าฮะ
เนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยพอจะสั่งซื้อดูหูแบบสามร้อยกว่าบาทขึ้นไปละ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ที่ยังไม่เคยกดตะกร้านี้มาก่อนวันนี้พี่ธัญญาพี่เป๊กให้พี่อ้นให้โปรพี่เขาให้โปรแบบสุดๆวันนี้แล้วเนี่ย
รีบกด รุนแรงเลย
อืม
กดเลยค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกด
กับสามสิบมิลลิลิตรครับ
กดกดกด
กดเลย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 
กด เลยกดเลยกดเลย
เพราะว่าเพราะว่าตอนหยดเข้าไปเนี่ยคือผม
แล้วก็กลิ่น
อุ้ยดีนะ
เมื่อกี้ผมไม่ได้หยดเยอะเลยเพราะฉะนั้นมันก็สามารถใช้ได้หลายครั้งแล้วผมจะก็ใช้ได้นานเนาะ
ใช่ค่ะ ซึมเร็วมาก ถูกต้องผู้ชายใช้ได้ด้วยนะคะ
ผู้ชายใจได้
ใช่บางคนบอกว่าเวลาใช้ออนแล้วจะผมร่วงไหมตัวนี้ผมไม่ร่วง
อ่
ไม่ลวงไม่ต้องห่
แน่นอน I'm
า
วง
confirm
ครับ
คุณไดนาสตี้ค่ะกลิ่นหอมเลยค่ะหอมจริงหอมหอมไม่น่ารำคาญ
อืม กลิ่นนี้รับประกันเลย
ใช่หอมแบบหอมอ่อนๆน่ารัก
รับรองได้เลยหอมแล้วก็คนที่ดัดผมแล้วบอกว่าเอ๊ะแล้วเราดัดผมเราจะใช้ไปเพื่ออะไรเพราะบางคนแบบสำหรับผมตรงหรือเปล่าไม่เลยค่ะอย่างของแอ
ชิมิโรโตะไหมอืม
นี่นี่นี่ใช้แล้วใช่ไหมแอม
มนี่ ยังยังค่ะเดี๋ยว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 ลองเลยพอดีพอดีพอดีเอ่อคุณคุณคุณเปิ้ลช่างแต่งหน้าเขาบอกว่า
อ่ายังไงฮะ
ไม่ต้องใช้นะคะวันนี้เดี๋ยวมาใช้ที่ในรายการอ่าเดี๋ยวขอขอขออนุญาตค่ะนี่เขาบอกว่าเพราะว่าแอมเป็นคนที่แบบ
อ๋อใช่ไหมกัน
เออ
หงอกทั้งหัวเลย
เฮ้ย
อ่ะ
แล้วก็จริงๆเราต้องแบบแบบ
อ่า
จริงเหรอ
ใช้การแบบ
เพราะทั้งนั้นก็สูสีกับผมนะผมก็ปึ๊ดเลยเนี่ย
ตลอด คือคือเราเป็นคนแบบ
นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้
เป็นคนผมสวยอะค่ะผมสีขาว
โอ้
อ๋อก็คือชมตัวเองเลยเนาะอ๋อ
ใช่
โอเคก็มั่นใจไง
เพราะว่าเรา
เออเออ
มั่นใจใช้แล้ว
เราต้องเปลี่ยนวิกฤต
เออ
มั่นใจ
ให้เป็นโอกาสนะคะ
อ่
มีรอยบ้านแล้ว
โอ้
าคุณแอมก็คือ
ใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า
เห็นไหมคะ
อาไทยอีกแอมไทยก็ได้ขึ้น
เนี่ยคะ
คุณแอม
เร็ว
อ้าวใช่ไหมคะ
เห็นไหมล่ะพูดเลยเห็นไหมล่ะ
เออเออ
ใช่ไหมคะเราต้องให้พี่อ้น
ทำสีผมบ่อยสั่งแล้วเห็นไหม
เออ
ดมไหมคะ
อื
เราอาจจะจิ้น
โอ้ย
ม
กันจิ้นกันเอาไป
ไม่ไม่เราไม่ได้จิ้นก็คือต้องให้คุณพ่อนั่นแหละดม
โอ้
เอ
คุณลูกค้าอ่
คุณพ่อดมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อ
า
แบบหันอ้า
เห็นไหมของขอดูหน่อย
อืม
พี่เอา
โอ้ยคุณลูกค้าหอมถึงท้ายทอยเลยอ่ะ
อุ้ยหอม หอมมากอุ้ยเหรอคะ
เออเออเออ
เอ้ยไม่อยากจะเชื่อเข้าใจยัง
ไหนดมบ้างดิ
หอมไหมคะ
ไปสระผมใหม่เนี่ย
โอ้
น่าใช่ไหม
ไหม
เหม็นหนังหัวเหรอ
เอา
โอ้ผม
ไม่
แล้วไง
ขอฝาหน่อยนะครับ
เหม็นกิน
โอ้
ขอบคุณ
ดีเนี่ย
ขอโทษค่ะฝาฝาฝา
ครับ แหมอยากจะหยิบฝาเหลือเกินแต่ว่าแหม
โอ้ยเห็นไหมล่ะ
จะบอกว่าถ้าใครอยาก อ่า
น่าใช้มาก
น่าใช้ม
ลิ้มรส
สั่งแล้วคุณค่ะ
าก
ได้แบบเหมือนได้กลิ่นที่แบบพวกเราดมกันแล้วหอมเนี่ย
ใช่มันอ่อนๆน่ะอืม
คือจะบอกเลยว่ากลิ่นนี้มันเหมาะกับ
อ๋อ
ยังเว้นหนึ่ง
ผมจริงๆค่ะเราคัดสรรมาอย่างดีว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่แบบ
เออ
เวียนหัว
เออใช่ไม่น่ารำคาญ
คุณคุณอุ้ยบอกว่ากลิ่นเหมือนผู้ราก
กุหลาบ
รักมากดี
เออ ใช่ถูกต้อง
ใช่กลิ่นลูกคุณหนูกลิ่นรู้สึกว่าแบบ
เออ สามสิบมิลลิลิตรนะครับสามสิบมิลลิลิตรสามารถ
อืมหอม
เหมือนเวลาไปเจอ
ขึ้นเครื่องได้เลย
จริงๆโอ้
เด็กมาแต่แล้วดมผมเด็กอ่ะ
โอ้
ต้องเด็กมาแต่เนี่ย
ยมาแต่เดอีสีสง่า
ถูกต้อง
อืมอืมเหมือนเหมือนเหมือนเซนโยโบเขียวอ่ะผมว่า
ถูกต้อง
เออใช
เออยุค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 นั้
อย่างนั้นไป
่
นก็ไปอยู่เหมือนกัน
เอาจริงๆมันก็มีกลิ่นคล้ายไอ้นั่นนะ
อะไร
หึ
หืม
สเปรย์รักแร้ไหมคะ
สบู่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ก่อนหน้านี้ของแอมเบอรี่ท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 ี่วันนั้นเราลองแล้วพี่บอ
ไอ้นั่น
เออ
กว่าพี่ชอบกลิ่นเออะที่บอกว่าลูกคุณหนูกลิ่นนั้นเลย
เออเออกลิ่นเออใช่ใช่กลิ่นเอออัน่นั้นน่ะใช่ไหม
ใช ถูกต้องเพราะว่า
อ๋อเอาน้ำมาใส่อันนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าแอมอ่ะเป็นเป็นเป็นนักปรุงนักปรุงน้ำหอมด้วยเป็นเป็น
อ่า
อืม
อ๋อ
perfumer ด้วยฉะนั้นเนี่ย
อ่า
เวลาเราปรุงอะไรเราต้อง
ไหนวันนี้ฉีดกลิ่นอะไรมา
วันนี้วันนี้ยังไม่ได้ฉีดค่ะ
คุณแอม
อาจจะเป็นกลิ่นฟีโรโมนของตัวเอง
เออ นี
คุณคุณแอมเขาเป็นนักดนตรีไงเป็น
่
อาร์ แอนด์ ดี อาร์ แอนด์
ใช่อ่ะ
อ๋
ดี
อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ่า
เอาเอาว่า
อาร์แอนด์ดี
อาร์ แอนด์ดี
อาร์ เอ็น ดี อาร์ไม่ใช่เหรอ
อาร์ แอนด์ ดี
เอ๊ะเขาจะเชื่อถือเรา
ไปเรื่อย
เรียกว่าเป็นสาย
ไหมคะ
Research and Develop
อ๋อคนนี้เขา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 บอกว่ายืนยันมาแล้วว่าร้องเพลงเพราะ
ถ้าเป็นนักปรุงน้ำหอม
พอประกวดร้องเพลงคุณย่า
ๆโอนแล้วคุณ
มี
น้ำ
พ่อ
มีมีคนบอกด้วย
<laughs>
เมื่อกี้มีคนบอก
ใช่
อลิส
เมื่อกี้มีคนบอกว่าใส่แล้วก่อนที่จะหนีบผม
อยากเห็นผมเด็กมาแต่ว่ะ วันศุกร์วันศุกร์
ใช่ได้หมดเลยป้องกัน
อ่ะช่วยได้นะช่วยได้นะ
เนี่ยตรงนี้แสกใส่แสก
ความร้อนได้ด้วยถูกต้องเลยค่ะบางคนบอกว่าต้องหนีบผมทุกวันหรือบางคนบอกว่าฉันไม่ชอบสระผม
ใช่ไหมครับ อืม
จ้ะ
ครับ
จริงๆเราเราใช้บำรุงได้ทุกวันก็กลิ่นหอมมาได้อีก
โอ้ ใช้ได้เลยนะครับพี่ถ้าไม่ชอบดัดผม
ฉันสระทุกวันนางแอนเดี๋ยวโดน
อ่า
ใช้ยังไงคะ
บีบ ยายแอนจ้ะ
ก็คือหลังสระผมนะคะไอ้หลังหลังสระผมเสร็จแล้วเราก็กดแล้วก็ชโลม
จ้ะ
ไปเลย
ชโลมเนาะ
ให้ทั่วผมได้เลยแต่ว่าชโลมจริงๆชโลมตั้งแต่ตรงเนี้ยค่ะกลางๆผมก็ได้ค่ะลงมา
กดให้ดูอีกที
อาบีบก็ไม่ต้องเน้นโคนมากอ่ะสมมติ
จนถึงปลายแล้วเราก็ ใช่เน้นตรงปลายปลายผม
จ้ะ
แต่ถ้าบางคนบอกว่า
นี่ไอ้
เอ่ออยากที่จะ
ซูชิเสร็จยัง
อยากที่จะอะไรจ๊ะ
อ่าอยากที่จะแบบว่าผมหอมก็สามารถใช้ได้ทุกวันและบำรุงได้ทั้งหมดก็คือตัวนี้สามารถบำรุงได้ทุกวันเลยพี่อ้นเพราะบางคนบอก
ได้ทั้งหมด จ้ะ ใช่
อ่า
ว่าการใช้ oil เนี่ยใช้แค่ครั้งเดียวก็เหนียวเหนียวผมละแต่วันนี้ไม่
ครับ
เขาไม่เหนียว
เป็น
อันนี้มันแห้งไงมัน
นะเธออืม
ใช่เพราะว่าเรา
แรกๆ first impression อาจจะนิดหนึ่งแต่พอ
ใช่
ใช่
พอพอได้ที่แล้วก็ซึมไปแล้ว
ซึมไปแล้วที่นี่หลังสระผมเสร็จค่ะผมนุ่ม
ครับ
เออ
เลย
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนชอบ
พ่อทำไมนิ่งพ่อไม่ได้นิ่งแต่ไม่รู้จะไม่รู้จะแทรกคุณแอมจังหวะไหนจ้ะแต่
อ่า
ปกติคุณพ่อชอบเพลงอะไรคะ
เออ
โอ๊ย เอาพ่อ request ลูกค้า
เห็นไหมคะ
อ
หน่อย
ื
คุณพ่อชอบปามี่เหรอ
ม
เออเป็นช่องเดียว
คะ
เออ
ที่ลูกค้าต้องร้องเพลง
อ๋อไม่ใช่
ไม่เอาเอาเป็นว่าคุณเอ่อคุณจคบอยากได้แบบไหนบอกเลยครับจัดมา
โอ้โ
อาร์แอนด์
เลย
ดีคุณ
ห
อาร์ แอนด์ดีเอออาร์ดีก็เป็น
อ๋อ อันดีอันดีอ๋อไม่อ๋อเป็นอันดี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 
อาร์ดีอาร์ ดีเออ
อะไรนะคะพี่
หืม
อุ้ยกระเด็นด้วยอ่ะขอทิชชู่หน่อยจ้ะ
กูเสียงงี้มันต้องมัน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 ต้องสูงกว่าแพ้ใจ
รบด่วนกระเด็นตรงมือจ้ะ
แพ้ใจ
เดี๋ยวหนูขอโทรศัพท์
อะไรนะแพ้
เดี๋ยวหนูขอดู
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ใจเหรอ
อ่าเอาเพลงอะไรดีนะ
บูโดกันไหมบูโดกันมาไม่ต้องรัก
ได้
ไม่เอาเพลงที่ชอบอะไม่
เท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิม
ได้ค่ะเพลงที่พี่ชอบเพลงอะไรดีคะ
ต้องหา ไม่เพลงที่น้องชอบอะ
อ๋อโหยหนูนึกตอนนี้หนูหนูตื่นเต้นหนูก็เลยนึก
เออ
ตื่นเต้นหนูตื่นเต้นใช่ไหม
ไม่ออกอะต้องเป็นเพลงที่ ที่ที่พี่ชอบแล้วก็พี่ชอบเอออยู่เป็น
เออ
เออเออรู้ลามารู้ลามา
อ๋อได้อ๋อ
มาชาร้องเป็นป่ะ
อะไร
อ๋อ
มาช้ามาเกิดมาเป็นดาวพร่างพราวนภามา
มาชา หนูหนูเกิดไม่ทันอ่ะพี่โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นหนูล้อเล่นหนูแย่หนูแย่หนูแย่
เดี๋ยวบีบคอไอดีเป็นไรไหมเออ
หนูแย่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 
ร้องเพลงอะไรอ่ะลองฝึก
จัดมาเลยครับ
บูโดกา
โอ้
เฮ้ย
ขอให้เหมือนเดิม
เฮ้ยนี่นักร้องเรียบด่วนนี่ว่ะ เฮ้ย
จริงๆเพลงนี้ต่ำมากร้องไม่ค่อยได้
เออ
สูงจะตายอยู่แล้ว
จริงมากค่ะ
ไม่มีคนบอกมาว่าปกติเขาร้องเพลงลูกทุ่ง
ไม่เขา
ถูกต้องถูกต้อง
เอาหรอกไม่ได้ลูกไม่เลย
อ่า เอาไม่ได้เอาไม่ได้
เป็นเพลงจากตรงนี้
อ๋อ
อ๋อเขาบอกเพลงนี้ต่ำไป
ตามไป
ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝัน
ไปจาก ที่มี
พ่อเอาเสื้อปิดปากแล้ว
อุ้ยหอมใช่ไหมคะ
ให้คุณแอมอ่ะอยู่กับเราก่อนช่วงขายจักรยานแล้ว
อ่ะมาเลยค่ะ
โอเค
จักรยาน
ไป
พ่อจักรยานปุกกี้ไง
จักรยานขี่ไปไม่อยู่
ขี่เลย
จริงเหรอจริงเหรอ
ขี่เลย แอน
แล้วยังไงเลยทีนี้
แอนขี่เลยลูก ในชีวิตดีมากพี่เอ
เอ๊ชาลิคิด
พี่มอสกับทาทา เฮ้ยคุณอใช่แล้ว
อืม
ของวัยรุ่นตอนปลาย
ไม่ร้องเลยค่ะ ได้ค่ะ
ใช่
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะ
พี่เป๊กปั่นจักรยาน
จักรยานขี่ไม่มี
ใครมาลากไป
ของใคร
ของมันยกล้อด้วยจ้า
ไปด้วยกันขี่ไป
พร้อมกันจักรยานสีแดง
ยกล้อหน่อยไหม
ยกล้อมีสองอย่างอ่ะมีกาแฟกับอีกอย่างนึงอ่ะ
คุณออภาพคุณใช่ไหม ก็จริงนะคุณออนะ
ราคาเท่าไหร่นะ
จักรยาน
เท่าไหร่
เพื่อสุขภาพ
เท่าไหร่
จักรยานเริ่มแล้วนะคะ
เริ่มเลยจ้า
จักรยานเอาเลยไหม
เจ็ดร้อยเก้าสิบตอนนี้ในไลฟ์พี่ยาเหลือสี่ร้อยห้าสิบเก้า
โอ๊ยเอาไปเถอะ เอาไปเลยเพื่อสุขภาพของพ่อแม่เรา
ว่าว่ามันเพื่ออะไรเพื่อที่แบบว่าคนคนมีอายุเนี่ยนั่ง อยู่บนเก้าอี้หรือโซฟาแล้วก็นี่อย่างนี้ได้
ใช่
เลือดลมเราไม่
ปลอดภัยไม่อันตรายจากเจ็ดเก้าศูนย์อยู่ที่
เออ
สี่ห้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้าจ้า จักรยานจ้า
สุดยอดเลย
รอมอสทาทายกล้อค่ะยกล้อด้วยค่ะเดินพร้อมใคร
ก็มัน จะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกัน
จักรยานสีแดงยกล้อด้วยค่ะพ่อแม่ยกล้อ จันกับเธอ
การขี่จักรยานที่สนุกมาก
คุณแอมนั่งตรงกลาง ซ้ายขวา
ขี่เองไม่มีใครมาลาก
สี่ร้อยกว่าบาท
ทางเดินของใคร
ของมัน
สี่ร้อยไปด้วยกัน
สี่ร้อย
ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
ยกล้อยกล้อ
จักรยานขี่เองไม่
สี่ห้าเก้าบาท
มึงช่วยโทรหาน้องหนูนี่ให้กูขายเฮียอะไรเนี่ย
phone in คุณปุ๊กกี้ได้ไหม
ยี่มั่งอย่างนั้นเนี่ย
พี่แป๊กโทร phone in คุณปุ๊กกี้ได้ไหมคะ
ได้
เดี๋ยวนี้คนเราไม่ค่อย
สั่งเลยเพราะว่าเจ็ดเก้าศูนย์เหลือสี่ห้าเก้านะพี่
มามี
แต่ว่า
phone in ปุ๊กกี้ได้
โอ้โห
ก่อนกดสั่งนะคะอยาก
ราคาแบบว่า
สรรพคุณ
สะเทือนวงการมาก
บอกว่าปกติพวกเราเนี่ยไม่ค่อยมีเวลากันอยู่ละอย่างน้อยๆเนี่ยเราดูหนังไปด้วยเราได้ใช้เวลาเป็นประโยชน์
เฮ้ยคุณแอมบอกสรรพคุณจักรยานได้ด้วยอ่ะ
คุณแอมคุณแอมลองปั่นดูไหมครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะลองปั่นให้ดูค่ะ
งานอย่างนั้นโอ้โห
อันนี้น้ำหนักตัวประมาณเจ็ดสิบนะคะ
จริงเหรอครับ
จักรยาน
ขี่เองไม่มีใครมา
แอม
เพราะมัน จะไป
คุณแอมมันเป็นยังไงอะ
คุณแอมปั่นผิดฝั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยกล้อนี่เหรอทำไมต้องยกล้อด้วย
เฮ้ยมันต้องถ้าคุณแอมกับพ่อต้องเพลงนี้ต้องเพลงนี้กีฬาเจ็ดสี เร็วเร็วเร็วไวฝึกฝนกายใจเล่นกีฬาชัยชนะอยู่ข้างหน้ารีบคว้ามาเอาไป เร็วเร็วเร็วสิเป็นแชมป์เจ็ดสี เกียรติยศอันยิ่งใหญ่ อ่ะผมเอาเฮ เอาเฮฮา
เอา
คุณคะ
เป็นแชมป์เจ็ดสี
น้องจัดจัด
รีบไปไหน
ปั่นไม่รอคน
คุณหายใจเหมือนเดิมไหม ซี พี อาร์
อยากลดน้ำหนัก
อ๋ออยากลดน้ำหนัก
อยากจะใจจะได้แบบว่าสลิมอะไรอย่างงี้ค่ะขนาดโอ้ค่ะขอโทษขอโทษค่ะขอโทษ
เอาให้โทรหาปุ๊กกี้มากินก๋วยเตี๋ยวคืออะไร คุณอาก๋วยเตี๋ยวให้โทรหาเจ้าของแบรนด์
พี่อ้นคะมีคนถามว่าเพลงอะไรคะเกิดไม่ทันค่ะ
ใช่จ้ะน้องก็คงยังไม่ตายจากแก๊สที่แล้วหรอก
ขายหน่อยขายหน่อยจากเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเหลือเพียงสี่ห้าเก้าเท่านั้น
เก้า ก็คืออย่างนี้นะ
ใครเพื่อสุขภาพนะพี่เนาะ
ก็คือพ่อแม่เรา เอ๊ะทำไมนี่เสียงลมหายใจคุณเหรอคะ ทำไมมันวีดวีดวีดคะ
มันเหนื่อย
ใช่ คือคราวหลังคราวหลังต้องหอบขนาดนี้ไม่ให้เล่นแล้วนะครับ
เสียงปอดคุณมันวีดมาก
ปักแล้วเหลือสี่สาม
เฮ้ย
สี่ร้อยสามสิบเก้าบาท
โอ้โหคืออย่างนี้พ่อแม่เราอาม่าอากงมาอยู่ที่บ้านก็นั่งดูนั่งไถ TikTok ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ได้ครับ
ขยับเขยื้อน แล้วทีเนี้ยจะเดินออกไปข้างนอก ไม่มี walker ไม่มีไม้เท้าบางทีก็ไม่มีใครดูด้วยเพราะห้องพม่าก็ทำกับข้าวอยู่ เพราะฉะนั้นนี่อยู่บ้านอยู่ในสายตาเรา
แอมขอยืนยันอีกเสียงนึงค่ะว่า
โอ้ยืนยันว่ะ
การออกกำลังกายเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วล่ะ
จ้ะ
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะพิเศษกว่าตรงที่ว่าเราไม่ต้องออกไปไหนเลย
ใช่
ไม่ต้องแบบเสียเวลาไปตรงไหนจะกินจะดูหนังจะทำอะไรก็ตามแต่
พอไม่ไหวแล้ว เจ๊
ดีมาก
จริงๆ พี่อ้นมัน safe มากนะสำหรับผู้สูงอายุ เพราะว่าอะไรจริง ๆ แล้วผู้สูงอายุไปเดินลู่ก็ไม่ได้แล้วนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดปัญหาแล้วจังหวะมันมีเหนื่อยมีวูบ
นี่พี่เอ๊กดให้ภรรยาแล้วพี่เอ๊กดให้ภรรยา
จริงเหรอ
กดเหรอ
มันมีเนี่ย
กดเหมือนกันค่ะ
กดสองอันเลย
จริงเหรอ ปั่นกันสองคน
หลายแคลอรี่แล้วนะคะ
ใช่ไหม
เพราะว่าปั่นแป๊บเดียวมันเหนื่อยจริงบางคนเข้าใจว่า
มีใครได้สี่หนึ่งเก้าอ่ะ
ได้อะไร
เฮ้ยสี่หนึ่งเก้าใครได้เอาไปเถอะ
ตายแล้ว
จริงเอาไปไว้ที่บ้าน
เฮ้ยจักรยานทีดิยกล้อ
ปั่นจักรยานหน่อย
ขี่
เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน จะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
ส่วนลูกค้าคนไหน
น้อง
เออเอา
ลังเลมาก
ไม่ลังเล
ลูกค้าลังเลทำไมอ่ะลูกค้าลังเลทำไม
ค่ะสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยบางที
อย่าลังเล
อย่
าลังเล
เพลง
ไอ้หนู
อย่าลังเล
อย่าลังเลร้องยังไงพี่อ้น
ไอ้หนู
เออร้องยังไง
ไอ้หนูอย่าลังเลนะลูก
ได้อยู่ได้ลังเล
คือ สี่ร้อยเก้า บาทสำหรับคนที่เรารักอย่าลังเล
ใช่อย่าลังเล
เออ มันมัน
ขอยอดแสนหนึ่ง
อย่าลังเลของลุงเอร้องยังไงวะอย่าลังเล
อีกนิดเดียวค่ะ
อย่าลังเลถึงเรื่องราว
เดี๋ยว
ไม่ใช่
คนละเพลงเหรอ
ขอขอ
อย่าไปแคร์
ขึ้นยังไง
อย่าไปแคร์
เครื่องจิ๋ว
ให้ผู้ใหญ่นะพ่อแม่
จริง
อันนี้ปั่นนานไม่ได้เพราะปั่นนาน
คือจะใกล้ปีใหม่แล้วค่ะพี่เป๊กพอจะใกล้ปีใหม่ปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่
เร่งเร่ง
ประโยชน์กับสุขภาพ
พ่อ
คุณพ่อคุณแม่
เราโอนให้เขาเพิ่มให้เขาอยู่กับเราไปทุกทุกสินค้าเถอะเขาอธิบายได้หมดเลย